แต่ถ้าว่าในวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอในประเด็นที่เกี่ยวกับ ความเชื่อความศรัทธาของชีอะห์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนและ เป็นประเด็นความขัดแย้งอย่าง หนัก ในหมู่ของ บรรดามุสลิม พูดง่ายๆเลยว่า ในเบื้องต้นเนี่ยแม้แต่การนำเสนอว่า ชีอะห์ มีหลักศรัทธาอยู่ห้าประการด้วยกัน ก็เป็นประเด็นที่ ถูกโจมตีอย่างรุนแรงนะครับถึงขนาดที่ว่า ขับชีอะห์ออกจากความเป็นมุสลิมเนื่องจากความเชื่อที่มีอยู่ห้าประการนี้ เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่า อิสลามเนี่ยรุกุลอีมานเนี่ย หรือว่าไอ้หลักความเชื่อเนี่ยมันมีอยู่หกประการด้วยกัน แต่ชีอะห์กลับนำเสนอว่าหลักความเชื่อนั้นมีอยู่ ห้าประการก็เท่ากับว่าไอ้ความเชื่อที่ชีอะห์มีเนี่ยมันขัดกับ จุมฮูรของมุสลิมก็คือคนส่วนใหญ่หรือว่าประชาชาติของอิสลามเลยฉะนั้นเมื่อความเชื่อ หลักไม่เหมือนกันก็เท่ากับว่าชีอะห์ไม่ใช่ มุสลิม เราต้องการจะบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับว่าไอ้การเชื่อ ห้าประการนี้ของเราเนี่ยในวันนี้เนี่ยที่เรากำลังบอกว่าเราเชื่อในหลักเตาฮีดเชื่อในหลัก อาตนบูวัตอิมามัตมาอาตหรือกิยามัตเนี่ย เราถูกขับออกจากความเป็นมุสลิมในสายตาของ เอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์อิสลาม นะพูดง่ายๆเลยเจ้าของลิขสิทธิ์อิสลามใครก็ตามที่เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อิสลามเขาก็ขับเราออกจาก อิสลามวันนี้ผมจะมา นำเสนอในประเด็นนี้ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหลัก แล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกโจมตี อยู่บ่อยครั้งนะครับก็ไม่จบสิ้นนะเป็นประเด็นที่ถ้าเราเข้าไปดูในโลกโซเชียลเนี่ย เราต้องการคุยในต้นทางเลยวันนี้ ว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับไอ้ไอ้หลักความเชื่อห้าประการของเราเนี่ยมันมาจากไหน มีที่มายังไงนะครับและทำไมเราต้องเชื่อห้าประการด้วยเนี่ย ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาถล่มเราหนักมากในหัวข้อนี้ คือยังไม่เอ่ยปากว่า เราเนี่ยศรัทธาในเตาฮีดยังไงในอัตยังไงในนบูวัตยังไงในอิมามัตยังไงในกิยามัตยังไงยังไม่ทันเอ่ยปากในส่วนรายละเอียดเลยเราโดนพิพากษาแล้ว ด้วยกับตัวเลขห้า คือตัวเลขห้าเนี่ยกลายเป็นตัวเลขที่ เอ่อถือว่า เป็นตัวเลขแสลง ในลักษณะที่ว่าถ้าได้ยินเมื่อไหร่ว่าหลักศรัทธามีอยู่ห้าประการหรือรุกุนอีมานมีอยู่ห้าประการเนี่ยเขาพร้อมที่จะ ขับเราออกจากความเป็นมุสลิมเลย ฉะนั้นเราลองมาดูนะครับเรามาวิเคราะห์กันวันนี้แบบง่ายๆแหละผมถือว่าเป็นประเด็นที่หนักนะวันนี้ถ้าพูดตามตรงแล้วผมผมขอใช้ว่า เป็นประเด็นที่หนักพอสมควรนะครับตั้งแต่เราได้พูดคุยกันมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า วันนี้เราจะลงในส่วน รายละเอียดนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งอาจจะได้ยินมาบ้างแล้วและผมจะมาเติมเต็มคือ อะไรก็แล้วแต่ที่คนส่วนใหญ่เขาเคยสนทนากันพูดคุยกันเนี่ย พูดง่ายๆผมพยายามที่จะไม่นำมา เอ่อนำมาพูดซ้ำด้วยกันนะครับเราจะเอาประเด็นที่มันเข้า หัวข้อนี้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์กัน